ประชาชนแห่ยินดี รัฐบาลจัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุ ของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ จากสาธารณรัฐอินเดีย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 เวลา 14:30 น.รัฐบาลจัดแถลงข่าว พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ จากสาธารณรัฐอินเดีย มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ณ ประเทศไทย โดยมีนายเสริมศักดิ์ วงศ์พาณิชย์ รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม มิสเตอร์นาเกรซซิงห์ เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย และนายสุภชัย วีรภุชงค์ เลขาธิการสถาบันโพธิคยา วิชลัย 980 พร้อมนางยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายพนมบุตรจันโชติ อธิบดีกรมศิลปากร และนายชัดพล สุขเอี่ยม อธิบดีกรมศาสนา เข้าร่วมงาน ณ ห้องแกลเลอรี่ 5 หอศิลป์แห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม นายเสริมศักดิ์ พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กล่าวว่า รัฐบาลไทย ร่วมกับรัฐบาลสาธารณรัฐอินเดีย ดำเนินงานโครงการ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ตามโครงการธรรมยาตรา พระบรมสารีริกธาตุ จากมหานทีคงคาสู่ลุ่มน้ำโขง จากสาธารณรัฐอินเดีย มาประดิษฐานชั่วคราว ณ ประเทศไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึง 19 มีนาคม ปี 2567 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง กรุงเทพมหานคร จังหวัดเชียงใหม่ อุบลราชธานี และกระบี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กล่าวต่อว่า เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย ที่ศาสนิกชนชาวไทย และประเทศเพื่อนบ้าน ได้ร่วมสักการะบูชา พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ที่เป็นองค์ดั้งเดิม ที่ค้นพบในสถูปโบราณเมืองกบิลพัสและเมืองสัจจี จากสาธารณรัฐอินเดีย มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงขอเชิญศาสนิกชน ร่วมรับขบวนอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในส่วนกลาง วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 16 นาฬิกา กระทรวงวัฒนธรรม ได้จัดริ้วขบวนอัญเชิญอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา โดยจัดขบวนโคมขบวนการแสดงสี่ภาค การแสดงกลุ่มชาติพันธุ์ การแสดงจากอินเดีย ขบวนธงชาติไทย ธงชาติอินเดีย ธงธรรมจักร และธงสัพพันนรังสี ขบวนโคมประทีปและโคมดอกบัว ขบวนรถมาฆบูชาประดิษฐาน พระพุทธรูปปางแสดงโอวาทปาติโมกข์ รถบุปชาติประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ขบวนเฉลิมพระเกียรติและขบวนจิตอาสาเป็นต้น และในเวลา 17 นาฬิกา นายเชษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี จะเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และพิธีเจริญพุทธมนต์ หลังจากนั้นเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะบูชา ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ หอคำหลวง อุทยานราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ วัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี และภาคใต้ วันที่ 15 ถึง 18 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ วัดมหาธาตุวชิรมงคล จังหวัดกระบี่ โดยในทุกวัน ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา จะจัดพิธีเจริญพุทธมนต์เสริมสิริมงคล ให้กับศาสนิกชน ที่เข้าไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ โดยแต่ละพื้นที่ จะมีพิธีเจริญพุทธมนต์ ตามอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่อย่างยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินเดีย มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 หลอมรวมพลังศรัทธาของศาสนิกชนชาวไทยทั่วโลก ซึ่งถูกรังสรรค์ขึ้นมา เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องต่อพระพุทธศาสนา บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง แบ่งเป็นส่วนการจัดแสดงนิทรรศการ ความเป็นมาของพระบรมสารีริกธาตุ การค้นพบพระบรมสารีริกธาตุ ณ เมืองปิปราวา รัฐอุตตรประเทศ สาธารณรัฐอินเดีย สังเวณียสถาน 4 ตำบล การบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ณ บรมบรรพต วัดสาเกต และข้อมูลเกี่ยวกับพระธาตุที่นำมาจัดแสดงในประเทศไทย รวมถึงนิทรรศการเกี่ยวกับพุทธประวัติจากประเทศอินเดีย และส่วนของการจัดกิจกรรมเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา พุทธศักราช 2567 ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2567 นี้